I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove.
อื้อหื อ เงียบนิดนึงนะทุกคน ใช้สมาธิเล่นครับผม <laughs> มาโลเต็มแถวไปครับดอกนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาทครับท่านผู้ชม โอ้โห ดอกเดียว มาดิ big win ไปทุกคน สองพันห้าสิบ บาทนะครับ โอ้โห รวมๆโคตรสวยนะครับ อ่ะ โอเคโอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่อง พี เอส เค ทุกคน อ่ะวันนี้นะผมมาอยู่ที่ตัวเกม Roma Original นั่นเองนะครับผมเกมของค่าย เอ็ก โอ นั่นเองทุกคนวันนี้ผมเอาทุนมาที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับจะมาเล่นเกมนี้ดูนะครับว่าวันนี้จะแตกให้เราหรือเปล่านะครับต้องมาดูในเกมนะครับแต่ก่อนที่จะไปเล่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยกันทุกคน เออเมื่อวานเล่นไปก็ เสียบ้างได้กำไรบ้างนะทุกคนแม่งสามเกม มีกี่เกมว่าเข้าอ่ะ มีแค่สองเกมนะที่ได้กำไรนะทุกคน เดี๋ยววันนี้ทุนพันห้าจะเล่นที่เบ็ดหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์แล้วกันนะครับ ค่อยๆปรับขึ้นแล้วกันนะครับทำไม่ได้นะทุกคนค่อยๆไล่ไปแล้วกันทุกคน โอเค ทุนน้อยนะวันนี้ แม่ได้แค่หนึ่งบาทว่ะทุกคนมันแปลกๆยังไงไม่รู้นะทุกคนเล่นทุนน้อย แต่ก่อนเล่นเบ็ดร้อยห้าสิบเลยเนี่ยทุกคน แต่วันนี้ก็ เออเล่นเบ็ดน้อยๆลองดูแล้วกัน มา คอมโบที่สามไปครับผมหนึ่งบาท คอมโบที่สี่มาเรียบร้อยครับผมโลไปอีกครับผม หนึ่งจุดห้าสิบ สตางค์นะครับผม โอเคสวย ได้ free spin มาห้า free spin นะทุกคน โอเคดอกนี้สองบาทเองครับผม แม่ โอ้โห โคตรสวยเลยอย่างงี้ มาดิ ได้มาทั้งหมดสิบบาทครับผมโอ้โห อย่างดีนะทุกคน มาเรื่อยๆไปก่อนแล้วกันนะครับ มาจะเล่นที่เบ็ดร้อยห้าสิบเลยแล้วกันทุกคนอ่าวัดไปเลย เบ็ดน้อยไม่ได้น้อยทุกคนไม่ได้ค่อยได้กำไรเลยทุกคน มาดิ สวยร้อยห้าสิบ องุ่นแถวล่างไม่มีทุกคน โอ้โหดอกนี้ฟัดไปสามร้อยครับผม อืม มันก็พอได้อยู่นะฮะเดี๋ยวสลับกลับมาเป็น หนึ่งจุดห้า แล้วกันนะครับ มันเป็น step <laughs> ไม่รู้ว่า step นี้มันจะเป็นยังไงทุกคน มา ปั่นขึ้นปั่นลงแล้วกัน ชิดเค มาดอกนี้ หนึ่งจุดห้าสิบ สตางค์ ถ้าผมเล่นเบ็ดร้อยห้าสิบน่าจะได้เยอะนะทุกคน โลมากับวายเนี่ย ห้าสิบบาทครับผมองุ่นไป หลายไม่ตรงว่ะเย็ดเค มาดีดอกนี้ครับเพื่อนๆใจกันไป อุ๊ยดอกนี้สามร้อยครับผมสวย จะปรับขึ้นปรับลงนะครับเบ็ดร้อยห้าสิบกับ หนึ่งจุดห้าสิบ สตางค์นะทุกคนสลับกันไปเรื่อยๆนะครับผม จะลองเล่นสูตรนี้ดูแล้วกัน มาเบ็ด หนึ่งจุดห้า ปั่นไปสัก เรื่อยๆก่อนแล้วกันอืม มาดีดอกนี้สามบาทโอ้โหบอกเลยถ้าเบ็ดร้อยห้าสิบนะมึงเอ้ย อือหือ เงียบนิดนึงนะทุกคน ใช้สมาธิเล่นครับผม <laughs> มา โลเต็มแถวไปครับดอกนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาทครับท่านผู้ชม โอ้โหดอกเดียว มาดิ บิ๊กวินไปทุกคน สองพันห้าสิบ บาทนะครับโอ้โหรวมๆโคตรสวยนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราลุ้น free spin กันต่อแล้วกันนะครับสี่ free spin นะทุกคน โอเค มา combo ที่สองได้อยู่อ่ะ โอเค ก็จบเป็นที่เรียบร้อยได้มาทั้งหมด สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทครับ อ่ะทุกคนวันนี้ก็ได้กำไรเท่าตัวแล้วนะพอแค่นี้แล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ทุกคนสวัสดีครับ